ทำไมคุณทำอย่างนี้
ผมทำอะไรอ่ะ
กี่ครั้งแล้วที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น คุณโกหกฉัน
ผมไปโกหกอะไรคุณอีกล่ะ ผมก็ทำตามที่คุณสัญญาทุกอย่างแล้วไง
ไม่เชื่อหรอก
นี่คุณกล้าผลักผมเหรอ ได้
เออ ดวงใจ เป็นอะไรอะแก
ฉันทนไม่ไหวแล้วแก
ทะเลาะกับเขาอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ข้างแก
แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย
ไม่เป็นไรนะ ไป พักผ่อนก่อนดีกว่า
ขอบใจมากนะ
เออ ปัญญาวุฒิ เป็นอะไรอ่ะ
เครียดนิดหน่อยอ่ะ
ทะเลาะกับดวงใจเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรนะ
ขอบใจนะ
ทำอะไรน่ะ
เออ เปล่านะดวงใจ
ทำไมเธอทำอย่างนี้อ่ะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือ ปัญญาวุฒิเขาเครียดอะฉันก็เลย คุยด้วย ไม่มีอะไร
เดี๋ยวดวงใจ คุณเป็นอะไรเนี่ย คุณไปตบวารุณีเขาทำไมอ่ะ
ฉันฉันยังไม่ทำอะไรเลยนะ
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเธอเป็นอย่างนี้
ดูสิ
เดี๋ยว คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
ฉันผิดหวังในตัวคุณมาก
ดวงใจ
ดวงใจ
เออปล่อย ปล่อยเขาไปสงบสติอารมณ์ดีกว่านะ
ผมไม่คิดเลย ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ดวงใจ